หญิงแย้ นนทพร รีวิวสภาพหลังบูสต์เข็ม 3 โมเดอร์นา ไข้ขึ้น ปวดไปทั้งแขน เป็นอีกคนที่ได้รับวัคซีนบูสเตอร์เข็ม 3 โมเดอร์นาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเน็ตไอดอลซุปตาร์หญิงแย้ นันทพร ธีรวัฒนสุข งานนี้เจ้าตัวเลยไม่พลาดรีวิว คลิปวิดีโอผลการฉีด พร้อมอัปเดตสภาพร่างกายผ่านทาง IG Story และ IG ส่วนตัวบอกว่า มีอาการปวดแขนและเหมือนจะไม่สบาย ใครจะไปฉีดก็ควรจะเตรียมลางานได้เลยด้วยแคปชั่นที่ว่า เมื่อวานไปฉีดบูสเตอร์เข็ม 3 มาก็คือโมเดอร์นา โอ้โห คือปวดไปทั้งแขนเลย ตอนนี้รู้สึกเหมือนไม่สบาย แบบรุมๆ เศร้า ดูสิ จมูกฉันยังดำเลย เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ ใครไปฉีดโมเดอร์นาควรจะลางานวันรุ่งขึ้นนะทุกคน พร้อมแคปชั่นสภาพโมเดอร์นาเข็ม 3 คือตุยเย่ ใครฉีดบูสเตอร์ควรลางานนะจ๊ะ แก๊งที่ไปฉีดด้วยกัน 4-5 คนก็คือตุยหมด อาการก็คือปวดเมื่อยไปทั้งตัวไข้ขึ้น เพลีย เพิ่งพอจะลุกไหวช่วงเย็นนี่แหละ ช่างต่างกับซิโนฟาร์ม 2 เข็มแรกจริงๆ นั่นไม่รู้สึกอะไรเลย เอ๊ะ หรือว่าจุดๆๆ